มหายานเฉพาะจิตเท่านั้นที่เป็นจริง หินยานทุกอย่างคือจิตหรือมาจากจิต สิ่งอื่นนอกเหนือจากจิตไม่เป็นความจริง ทั้งสังคตธรรมและอสังคตธรรม เกิดมาจากจิตหรือธาตุรู้ ซึ่งเป็นบ่อเกิดปวงฐานของทุกสรรพสิ่ง ทั้งเป็นผลผลิตของจิตทั้งสิ้น จิตสังขารที่เป็นสิ่งมีชีวิต สสารธาตุสังขารที่ไม่ใช่ชีวิตทั้งหมดในสากลจักรวาล ล้วนเป็นอนัตตาคือความว่าง มหาสุญญตา เชื่อเถอะ ถ้าเธอใช้จิตซูมจิต เธอจะเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งว่าเป็นเช่นนั้น เชื่อเถอะ ถ้าเธอใช้กล้องที่ละเอียดประณีตมาก ซูมวัตถุ สสารธาตุทั้งปวง เธอจะพบเห็นแต่ความว่างเปล่า เป็นแต่สิ่งไม่มีและไม่เป็นกับอะไรเลย ด้วยรักท่านอาจารย์ชัชวาล